สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวอันก็จะพามาทำแพทเทิร์นชุดนะคะที่เห็นไปเมื่อกี้นี้ลักษณะชุดอะค่ะก็คือจะเป็นสายเดี่ยวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาวาดแบบกันก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแกะแพทเทิร์นออกมาก่อนค่ะ ก็คือชุดที่เห็นนะคะก็จะเป็นสายเดี่ยวนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวงแขนค่ะ แล้วก็จะเป็นชุดทรงสอบนะคะ แบบนี้ ด้านข้างค่ะก็จะเป็นลักษณะของดีไซน์จีบย่นนะคะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ ลักษณะเป็นจีบย่น อันนี้ก็เป็นทรงสอบนะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะก็คือจะมีสาย หรือว่ามีเชือกนะคะ ผูกออกมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหลังอะค่ะ ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกันนะคะ ก็ จะเป็นสายเดี่ยวนะคะ ยาวลงมา ด้านข้างก็คือจะเป็นจีบย่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เขาจะใส่เชือกเอาไว้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแพทเทิร์นชุดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะแพทเทิร์นกันก่อนนะคะ เท่าที่ดูค่ะ ทั้งสองฝั่งเนี้ย ถ้าหากว่า เราค่ะไม่ได้นับไอ้ส่วนที่เป็นจีบย่นตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือจะมีแพทเทิร์นที่เหมือนกันนะคะ นี่นะ แพทเทิร์นที่เหมือนกัน เดี๋ยวอันนะคะจะสร้างแพทเทิร์นแค่ชิ้นเดียวนะคะ ก็คือฝั่งนี้เนาะ นี่ค่ะ แพทเทิร์นด้านหน้าก็คือจะมีแค่ชิ้นเดียว ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเราค่ะไม่นับรวมว่าฝั่งนี้มีจีบย่นแบบนี้ค่ะ คือหน้าตาของแพทเทิร์นด้านหลังเนี่ยก็คือจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ ฉะนั้นค่ะที่เราจะทำแพทเทิร์นก็คือจะทำแค่แพทเทิร์นหนึ่งชิ้นนะคะ ด้านหลัง แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือในส่วนของสายนะคะก็เป็นชิ้นที่สามที่เราจะทำออกมานะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ด้านข้างเนี้ย เราค่ะก็จะทำสายนะคะเข้าไปนะ ซึ่งสายแบบนี้ค่ะก็จะเป็นสายเหมือนกับตรงช่วงบริเวณบ่าค่ะ ที่เป็นสายเสื้อค่ะ ก็จะเป็นเส้นนะคะ ยาวๆนะ เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็เราค่ะจะเอามาใส่ตรงบริเวณด้านข้างแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ลักษณะของกระโปรงค่ะ มันจะมี เป็นการจับจีบนะคะ ทำให้ดูแบบมีดีไซน์แบบเป็นเก๋ๆนะคะ โอเคค่ะ พอเราอะได้แพทเทิร์นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ปะ เราอะค่ะก็จะต้องมาเริ่มต้นทำกันนะคะ ก็คือ อันค่ะจะใช้โครง pattern ที่เราได้ทำเอาไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ อี พี สอง แล้วก็ อี พี สาม ใครที่ยังไม่ได้ทำโครง pattern อันนี้ หรือว่าใครที่เพิ่งมาเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะไปทำโครง pattern อันนี้ก่อน เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่ใน อี พี ที่สอง แล้วก็ อี พี ที่สาม นะคะ ไปลองทำดูค่ะ อันนั้นก็จะเป็นวิธีการคำนวณแบบไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆทำแบบไม่ยากเลยกับการที่สร้างโครง pattern อันเนี้ยโอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชิ้นหน้าก่อนนะคะ สำหรับในส่วนของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ คือเท่าที่ดู pattern น่ะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวอันก็จะแนะนำเพื่อนๆแบบดู pattern ไปด้วยเนาะ เวลาที่เราอะค่ะ เอ่อ อยากจะทำเสื้อหรือว่าชุดในแบบที่เราชอบค่ะ เราจะได้แกะ pattern เป็นนะคะ อันนี้อันก็จะสอนไปในตัวเนาะ คือด้านบนนะคะ อันนี้คือเส้นคอนะคะ อันจะนับเป็นเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่สาม นี่คือเส้นอกนะคะ เอ่อ จากที่เราดูอะค่ะ ตรงบริเวณขอบอกด้านบนนะคะ มันจะอยู่ประมาณเส้นที่สองนะคะ คือเส้นนี้ ฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะตัดเส้นนี้นะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ พอหลังจากที่เราตัดในส่วนของด้านบนนะคะ ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแพทเทิร์นนะคะ เราจะปิดแพทเทิร์นในส่วนนี้ก่อน ถ้าหากว่าเราค่ะไม่ปิดแพทเทิร์นในส่วนนี้เวลาที่เราใส่อะค่ะ เอ่อ ตรงบริเวณหน้าอกตรงนี้มันจะไม่แนบนะคะ มันจะทำให้ส่วนหน้าอกค่ะจะไม่พอดีตัวนะคะ ด้านบนนะคะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็จะต้องมาทำส่วนของสายนะคะ สายของเสื้อนะคะ สายของเสื้อค่ะ เพื่อนๆวัดจากที่ตัวเราก็ได้นะคะ วัดจากที่ตัวเราเลยว่า เอ่อ ตอนที่เราใส่อะค่ะ สายเนี้ยความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ วัดจากสายเสื้อในของตัวเองก็ได้นะคะ มันก็จะง่ายเนาะ ก็คือ วัดจากด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสายเสื้อในด้านหน้า แล้วก็วัดไปจนถึงด้านหลังอะค่ะ ว่าเท่าไหร่นะคะ อย่างของอันก็จะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ เราก็จะตัดผ้านะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ประมาณหนึ่งเซน แล้วก็ความยาวค่ะ ก็คือ สิบสาม นิ้วนะคะ เราจะต้องเผื่อเย็บนะคะ เผื่อเย็บด้วยก็ สิบสี่ เซนก็ได้ค่ะ เผื่อเย็บแบบ เผื่อเย็บแบบด้านบน เอ่อ หัวท้ายอะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็วัดเอานะคะ พอดีว่าอันนี้มันเป็นไซส์ย่อส่วนนะคะ อันก็จะกะเอานะ นี่ค่ะ ก็คือพอเราตัดออกมาสองเซนนะคะ เวลาที่เราจะเย็บอะค่ะ เราก็คือจะต้องพับทบแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกลับนะคะ กลับให้ตะเข็บค่ะมันอยู่ด้านในนะคะ ก็คือเป็นการแบบกลับไส้ไก่นะคะ ทุกคน เป็นสายแบบ เราก็จะได้สายแบบเล็กๆอะค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ก็ความยาวสายเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วใช่ไหมคะ ก็ตัดทั้งหมดค่ะ คือสองเส้นนะคะ หรือว่าจะตัดยาวเลยก็ได้ค่ะ คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นิ้วแล้วค่อยมาหั่นครึ่งก็ได้ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของสายนะ แล้วก็ ต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะ ตัดแยกแพทเทิร์นนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ ตรงกลางเนี่ยค่ะ คือเส้นเอวนะคะ เราจะตัดแยกแพทเทิร์นก่อน ตรงนี้นะ ก็ตัดแยกออกไปเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เรานะคะผ่าแยกในส่วนของตัวเสื้อนะคะ ด้านบนนะคะ นี่นะคะ ผ่าแยกออกไปเลย แล้วก็ปิดแพทเทิร์นค่ะ แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างค่ะก็เหมือนกันนะคะ ปิดแพทเทิร์นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ให้ เอาในส่วนของ ด้านบนนะคะ มาวางทาบแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็คือชิ้นด้านบนนะคะ มาวางทาบแบบนี้นะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จากนั้นค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ที่เป็นกระโปรงตรงนี้ เดี๋ยวอันนะคะจะผ่าแยกนะคะ ตรงนี้นะ ผ่าแยกเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆค่ะ วัดจากเส้นอกตรงนี้ลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ขีดเส้นเลยค่ะ ให้เส้น อกนะคะ โยงมาด้านข้างค่ะ แล้วก็ผ่าแยกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แพทเทิร์นชิ้นหน้าที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของสายค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เอามาโยงจากชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็โยงไปด้านหลังนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ อันนี้คือแพทเทิร์นในส่วนของด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของความยาวเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าอยากจะให้ความยาวค่ะอยู่ที่แค่ไหนนะคะ เราก็สามารถต่อแพทเทิร์นค่ะออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นหลังค่ะ ก็เดี๋ยวอันจะเขียนไว้ก่อนนะคะ คือเส้นด้านบนก็คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม คือชิ้นหน้าเนี่ยเราค่ะตัดจากเส้นที่สองไปใช่ไหมคะ ในส่วนของชิ้นหลังค่ะ เราก็จะตัดในส่วนของเส้นที่สามนะคะ ตัดส่วนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็จะต้องมาเช็คดูนะคะว่าแพทเทิร์นชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง มันโอเคหรือเปล่านะคะ อ่า โอเคค่ะ เท่ากันนะ อ่า แล้วก็อันนี้แพทเทิร์นชิ้นหลังเนี่ยง่ายมากๆเลยเพื่อนๆนะคะ ทำแค่นี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราค่ะจะเอาสายนะคะ โยงจากด้านหน้าค่ะ ให้มันเชื่อมกับด้านหลังนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ สายก็คือจะเชื่อมจากชิ้นหน้า แล้วก็ไปหาชิ้นหลังแบบนี้นะคะ จะเป็นสายแบบขึ้นมาสองข้างค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อย แล้วก็จากนั้นค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่เป็นสะโพกค่ะ ที่เราอ่ะจะทำเป็นจีบรูดอ่ะ อันนี้คือง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆ อันจะไม่ได้ทำในแพทเทิร์นนะคะ แต่ว่าตอนที่อันนะคะ เอ่อ ตัดผ้าค่ะ เดี๋ยวอันจะทำให้ดูก็เดี๋ยวดูจากชิ้นหน้าก่อนเนาะ ก็คืออันนี้สมมุติว่าเราค่ะเอาแพทเทิร์นนะคะ ลงบนผ้าเนาะ นี่ค่ะเราก็จะเอาแพทเทิร์นลงบนผ้าแบบนี้เราก็ตัดผ้านะคะเพื่อนๆ เอ่อ ตอนที่เราตัดผ้าเนี้ย รอบด้านนะคะ ก็คือเราจะตัดตัดอยู่ที่ครึ่งนิ้วใช่ไหมคะ ครึ่งนิ้วใช่ไหม แต่ว่าในส่วนของด้านข้างค่ะ ที่เราอ่ะจะใส่จะใส่สายเข้าไปใช่ไหมคะ เพื่อให้มันเป็นลักษณะของจีบย่นๆขึ้นไปค่ะ ก็คือเราจะต้องเผื่อผ้านะคะ เพื่อนๆด้านข้างแบบนี้ออกไปนะคะ หนึ่งนิ้วนะคะ รอบด้านออกไปหนึ่งนิ้ว ตรงนี้ค่ะ หนึ่งนิ้วนะคะ รอบด้านฝั่งฝั่งที่ ฝั่งที่เป็นส่วนที่เราอะค่ะจะใส่เชือกเข้าไปนะคะแล้วก็รอบด้านในส่วนอื่นนะคะก็คืออยู่ที่ครึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวอันจะตัดเลยค่ะ จะได้มองเห็นนะคะว่าเวลาที่เราอะค่ะไม่ทำในแพทเทิร์นเราสามารถเผื่อที่ผ้าเลยนะคะ เดี๋ยวอันตัดส่วนบนออกก็ได้ค่ะมันจะได้ จะได้เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพนะคะ เวลาที่เราวางทบผ้าค่ะก็คือในส่วนของตรงกลางค่ะตรงเนี้ยสันทบตรงเนี้ย คือเราอะค่ะวางแนบสนิทกับผ้าตรงสันทบเลยนะคะแล้วก็ตัดค่ะพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมา เอ่อออกมาแบบสองฝั่งนะคะที่เหมือนกัน ซ้ายขวานะคะที่เหมือนกันเนาะ อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้นะคะหนึ่งฝั่งที่เราค่ะจะต้องทำเชือก ออกมาใช่ไหม อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆอันเนี้ย คือผ้าเนี่ยมันจะถูกเผื่อออกมาละ ด้านละหนึ่งนิ้วใช่ปะ ต่อจากนั้นนะคะเวลาที่เราค่ะจะทำจีบรูดอะก็ให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อ จับนะคะจับผ้าค่ะ เข้าไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเย็บเข้าไปแบบนี้ ก็ เอ่อเดี๋ยวนะ อันจะอธิบายยังไงดี เดี๋ยวนะคะขอแปะก่อน เพราะว่าขั้นตอนในการเย็บค่ะเราจะ เราจะต้องเย็บสองครั้งนะคะ เอ่อโดยปกติค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะอันนี้สมมุติว่า สมมุติว่าด้านหลังค่ะอันน่ะทำเหมือนด้านข้างแบบนี้แล้วนะคะก็คือตอนที่เราตัดผ้ามันจะถูกเผื่อออกมาด้านละ เอ่อฝั่งละนะคะหนึ่งนิ้วใช่ไหมพอตอนที่เราเย็บค่ะเพื่อนๆเราก็ประกบแบบนี้นะคะ โดยปกติอะค่ะเวลาที่เราเดินเส้นเย็บด้านข้างลำตัวใช่ไหมคะเราก็จะเดินเส้นเย็บจากตรงขอบใช่ไหมคะเข้ามาเลยเนาะ อันนี้ก็คือทำเหมือนกันนะคะเราค่ะเดินเส้นเย็บก่อน เดินเส้นเย็บแบบปกติก่อนนะคะ อ่ะเดินเส้นเย็บแบบนี้ปกติก่อน พอเราค่ะเดินเส้นเย็บไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมันติดกันแล้วใช่ปะจากนั้นค่ะก็ให้พับทบนะคะฝั่งเนี้ย ฝั่งที่เป็นด้านหลังนะคะเข้ามาหนึ่งนิ้ว ตามที่เราค่ะได้เผื่อผ้าไว้ใช่ไหม อันนี้คือในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่ค่ะเราก็เดินเส้นเย็บนะคะแบบนี้ เดินเส้นเย็บแบบนี้เลย ให้ไปพ้งริมก่อนนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บ คือจะเห็นว่ามันจะมีช่องใช่ไหมคะที่เหลืออยู่ ตรงนี้นะคะ เราจะเหลือช่องเอาไว้นะ นี่ค่ะ มันก็จะเหลือช่องเอาไว้ อันนี้คือชิ้นด้านหลังใช่ไหมคะทุกคน ด้านหน้าค่ะ ก็คือทำเหมือนกันนะคะ พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็พับทบนะคะ ชิ้นด้านหน้า แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บ เดินเส้นเย็บแบบนี้ มันก็จะเหลือช่องเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวอันจะแปะไว้เลยดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็น คืออันนี้มันเป็นวิธีการที่แบบง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆเราค่ะ แค่ แค่เหลือผ้าไว้ค่ะ เผื่อผ้าไว้ที่จะพับทบนะคะ เพื่อที่จะให้มันเกิดช่องอะค่ะ ในส่วนของตรงกลางค่ะ ก็คือเราอะได้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะในตอนแรกค่ะ ก่อนที่เราจะพับทบอะเราก็เดินเส้นเย็บก่อนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอันจะแบะให้กับเพื่อนๆได้ดูเนาะ พอดีว่าชุดอะค่ะ อันได้ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการมาทำแพทเทิร์นให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าลักษณะชุดเนี่ย มันจะทำแพทเทิร์นยังไงนะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนั้น โอเคค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราแบออกมาเนี่ย เห็นปะ เนี่ยค่ะ คือแพทเทิร์นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมันก็ถูกติดกันใช่ปะ แต่ว่าด้านในค่ะ มันจะมีช่องที่เราค่ะสามารถสอดเชือกเข้าไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เราจะสอดเชือกเข้าไป การสอดเชือกนะคะ ก็ เอ่อ เชือกอันนี้ค่ะ ทำเหมือนกันกับสายเลยนะคะ สายที่เป็นสายเสื้อด้านข้างสองฝั่งค่ะ ก็คือทำเหมือนกัน แล้วก็พอเราได้สายเนี้ยค่ะ เราก็เอาสายเนี้ยสอดเข้าไปในรูนะคะ สอดเข้าไปในรูแบบนี้ค่ะ พอสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บอะ ตรงบริเวณด้านบนนะคะ มันก็จะมีช่องเหลือใช่ไหมก้อยเพื่อนๆค่ะ พอสอดเข้าไปปุ๊บใช่ปะ แล้วก็เลี้ยวนะคะ แล้วก็มาสอดอีกหนึ่งช่อง มันก็จะได้แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ สายมันก็จะโผล่ออกมาจากด้านนอกแบบนี้ค่ะ สองฝั่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็รูดเลย รูดผ้าขึ้นไปนะคะ